คุณเคยกลัวอะไรจนแทบหยุดหายใจไหม กลัวขนาดที่ชีวิตทั้งชีวิตต้องยอมจำนนต่อความกลัวนั้น นี่คือเรื่องราวของหมู่บ้านอมุนที่ต้องจมอยู่กับความหวาดผวามานานแสนนาน นานนับปีที่หมู่บ้านอมูลถูกปกครองด้วยความกลัว หญิงลึกลับที่รู้จักกันแค่ในนาม สตรีในผ้าคลุมแดง ไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าของเธอ แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีใครบางคนหายตัวไป และกลับมาในอีกไม่กี่วันต่อมา เปลี่ยนไปตลอดกาล เงียบงัน ว่างเปล่า เชื่อฟังและภักดีต่อเสียงกระซิบของเธอ ว่ากันว่าเธอมีพลัง พลังที่สามารถบิดเบือนจิตใจทำให้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดคลานเหมือนสุนัข แม้แต่หัวหน้าหมู่บ้านยังต้องก้มหัวให้เธอ แล้วแบบนี้ใครจะกล้าต่อกร แต่แล้วก็มีเด็กหญิงตัวน้อย นิกา อายุเพียงสิบขวบบริสุทธิ์ อยากรู้อยากเห็น และที่สำคัญ เธอไม่รู้จักความกลัว คืนหนึ่ง ภายใต้แสงจันทร์สีเลือด นิกาแอบสะกดรอยตามสตรีในผ้าคลุมแดง เข้าไปในป่าต้องห้าม โดยไม่มีใครเห็น และที่นั่น เธอได้เห็นมัน ผ้าคลุมสีแดงไม่ได้มีเวทมนต์อะไรเลย มันแค่ซ่อน กระจกสะกดจิต พลังทั้งหมดนั้นเป็นแค่กลลวง เครื่องรางโบราณที่สืบทอดกันมาจากยุคสมัยที่ถูกลืมเลือน คุณคิดว่าเด็กหญิงอายุสิบขวบจะทำอะไร จะวิ่งหนีด้วยความกลัว หรือจะยอมจำนนต่ออำนาจมืด เช้าวันรุ่งขึ้น นิกาบุกเข้าไปในลานกลางหมู่บ้าน พร้อมกับผ้าคลุมในมือและทุบกระจกให้แตกเป็นเสี่ยงๆต่อหน้าทุกคน ความกลัวไม่ใช่เจ้านายของเรา นิกาประกาศก้อง แล้วคุณล่ะ คุณจะปล่อยให้ความกลัวครอบงำคุณไปถึงเมื่อไหร่ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะลุกขึ้นสู้